สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHIC J&B ค่ะ
You got a fetish for my.
วันนี้เรามาพูดถึงการต่อผมสองแบบ คือแบบเคราตินและก็แบบกาวนะคะ ข้อดีข้อเสียของสองแบบนี้นะคะ แบบกาวก็จะปั้นปมง่ายใช้ระยะเวลาไม่ค่อยนานมาก แต่ว่าข้อเสียจะแกะแล้วมีเศษกาวติดที่เส้นผมนะคะ ส่วนเคราตินก็คือจะต่อยากนิดนึงใช้ระยะเวลานานหน่อย แต่ตอนถอดออกมาไม่มีคราบกาวค่ะ คราบกาวไม่ติดที่เส้นผมค่ะ ระยะเวลาในการต่อสองแบบนี้นะคะ แบบกาวจะใช้ระยะเวลาไม่ค่อยนานมาก หนึ่งมัดก็อยู่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆ ส่วนเคราตินก็จะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะ เพราะเคราตินต่อยากกว่า แต่น้ำหนักจะเบากว่ากาวซิลิโคนนิดนึงค่ะ ถ้าเคราตินก็จะต่อประมาณมัดหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงค่ะ ระยะเวลาในการใช้งานสองแบบนี้นะคะ ประมาณพอๆกันนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ หรือว่านานกว่านั้นก็อยู่ที่ผมจริงลูกค้ายาวช้าและยาวไวค่ะ สองแบบนี้เหมาะกับเส้นผมทุกแบบเลยค่ะ เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครผมเส้นเล็กอ่ะ แนะนำอย่าทิ้งไว้นานเกินไปนะคะ อย่านานเกิน สามถึงสี่ เดือนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ผมจริงลูกค้าจะขาดได้จ้ะ สองแบบนี้นะคะ แบบกาวจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เคราตินจะเป็นแบบนี้ค่ะ สองแบบนี้ต่อแล้วทำอะไรได้บ้างนะคะ อบไอน้ำ ทำสี สระไดร์ ทรีทเมนต์ หรือว่าหมักเซรั่มได้ค่ะ แต่สองแบบนี้ยกเว้นพวกน้ำมันนะคะ น้ำมัน oil น้ำมันมะพร้าว ที่จะทำให้ผมหลุดได้อะค่ะ วิธีบำรุงรักษานะคะ สองแบบนี้อบไอน้ำ แล้วก็แว็กเงา สามารถทำให้ผมนุ่มและก็ลื่น ทำให้ผมดูสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าอย่าทำบ่อยนะคะ ประมาณแค่เดือนละครั้งก็พอค่ะ จบสองแบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะคะ